พี่น้องสปป.ลาวครับผม พี่น้องสปป.ลาว นี่คือแม่น้ำโขงครับผม โอ้ยสวยงามครับทางนี้แต่ว่าอันมองศาลามันนั่นอยู่อันนั้นเขาเพิ่น ไม่นี่ก็เลยเอานี่ก่อน พี่น้อง มีร้านอาหารเพิ่นดอก โอ้ยหาดทรายอยู่กลางก็มีตัวนี้ บก งามตัวละ สวัสดีครับพี่น้อง นี่เขามาฮอดแล้วครับวัดภูมโนรมครับผมขึ้นเร็วเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่ง <laughs>
บาดอยู่
โอ้ ไปหาหมองไปรถโค้งวินของเขาพุ่นฮอดวัดแล้วครับพี่น้องฮอดวัดแล้ววัดภูมโนรมครับผม รถก็ขึ้นมากันหลายอยู่ครับ นี่วิวเพราะว่าวิวสวยงาม
ออกซ้าย
โอ้ยสุดยอดเลยครับพี่น้อง
ใส่ออกใส่มีบ่ นั่นเด้มันจอดบืด
นั่นเขามีเขามีอะไร เขามีหมองจอดด้วยหาหมองจอดรถ
ที่เขานี่ละเฮานี่
เขานี่ได้บ่
ได้ได้ได้นี่เขานี่
เอาได้เขาเลยเอาเลยเขาเลยเขาเลยจอดเลย
นี่ เดี๋ยวเอาหลังเขา
เอาหลังเขาไว้
ยังไง
ถอยหลังเขาไว้จอดไว้กัน นี่วัดภูมโนรมครับผม เป้าหมายเฮา ปาดวิวคืองามแต่ครับ วิวงามเนาะ นั่นคือสีแมน
อุ้ยหนาวอีหลี หนาวหนาว
สปป.ลาวครับผม นั่นแม่น้ำโขงครับ ปูนครับสะพานมิตรภาพไทยลาวอยู่ทั้งปุ่นครับ ย่ำเห็นอยู่ มาเบิ่งมุมนี้ครับบัน เก็บภาพก่อนครับ เราเก็บภาพก่อน ว่ามุมนี้ก็สวยได้พี่น้องนะ ภูมโนรม ขับรถขึ้นมาได้ครับหอดหม่องกับทีเลย ปาด มาเบิ่งมุมนี้ โอ้ยสูงคักเด้อพี่น้องสูงสูงสูง ไปอยู่ใกล้หลายกับ เห็นบ่พี่น้องนะ นั่น สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองครับนี่ เห็นว่าครับ ตอนนี้เฮาก็ มาอยู่ วัด ภูมโนรมย์ครับ จังหวัดอันจังหวัดมุกดาหารครับ แนมไป พูนพุ่นสปป.ลาว แม่น้ำโขง แล้วก็ สะพานมิตรภาพไทยลาวก็เห็นเห็นอยู่เห็นแนมเห็นตาเปล่าชัดเจน สวยครับ
ไปอะไรนู่นอ่ะตอนนี้ เอาไปทำไมในนู้น
ไป
อนุโมทนาบุญครับคุณมนูนแสงทอง
ย่างชมครับบัด พาชมบรรยากาศ
นางสาววิลาที่มาจากอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ร่วมทำบุญบริจาคสร้างองค์พระใหญ่ เป็นจำนวนปัจจัย เนื้อลงไปแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับมีโชคมีชัย
โอ้บรรยากาศครับแดดบ่ฮ้อนพี่น้องแดดก็บ่ฮ้อนครับ
มีลาภ ใหญ่ๆนะครับ ปีใหม่มาหอดมาเถิงแล้วมาเอาบุญใหญ่น้ำกัน ถึงเวลาเท่าผีได้แม่ได้ถึงเวลาเท่าผีครับ
ไปละไป ไปปิดรถ
ภูมโนรมย์พี่น้อง
ใครยังไม่ได้ปฏิทินปีใหม่แวะมาหยิบได้เด้อนะครับอยู่ที่กล่องก็ซื้อเมื่อวานกลับมาไม่ได้เด้
ภูมโนรมย์ครับ
โลกเรานี้หมุนไปไวหนักหนา
มาฮอดแล้วครับพี่น้อง
อย่าชักช้ากอบการงานทั้งหลาย
สูงครับวิวสวยวิวสวยงามมากครับผม
นะเมื่อเวลาเหลืออยู่อย่าดูได้
ภูมโนรมย์ครับ นี่คือทางขึ้นครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับร่วมทำบุญบริจาคสร้างองค์
ทางขึ้นไปไหว้พระนะครับ บันไดจะขันก็ลืมนะนี่ลืมเบิ่งหันลืมเหรอ
ใหญ่ มาเป็นจำนวนปัจจัยหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธ
นี่ ปาดโธ่
ุ หลอกทำยัง
เมียตัวละ
ข้าพี่น้องเมืองกาฬสินธุ์
เอาเอาย่างขึ้นภูครับพี่น้อง
ลูกหลานมาตุ่มมา
ก็สิมีเมียแน่เด้อ ปาดโธ่
รวมสร้างตักบาตรรวมกันคุณจะได้มาท่านมาฝากองค์พระในรวมกัน
เขาเขาเลี้ยวขวาก่อนครับเขาจะเฝ้าเลี้ยวซ้ายเพิ่นเลี้ยวขวาแล้วไปขวาน้ำเพิ่นก่อน พี่พี่ โอ้ยเมีย
ถ่ายรูปไหมพี่เล็กถ่ายรูปไหม พี่เล็กถ่ายรูปไหม
อย่าไปเหยียบ
เดี๋ยวก็ล้มมันอายเขา ไปเยอะไปเยอะไปเยอะไป
กลับดีกว่าไปแล้ว
เอา พวกย่างมาทางไหนล่ะ ปาด แห้งสูงตัวนี้ ไป ขึ้นมาให้สุด ขุดนี่มันถึงครับ เลี้ยวนี่ มาให้สุดครับ ขุดนี่ถึงครับมันว่า เอานี่ แต่สั่นมันบ่ฮอดครับมันต้องเอาให้ถึง แต่ว่าเริ่มสิเศร้าแล้วเด้
เริ่มเข้าอ่ะ
ว้าโธ่ ว้า
เดี๋ยวไปแวบ
มาฮอดแล้ว
โอ้ยขาล่าง เวลา
เป่าปากแล้วพี่น้องเอ้ยเมีย โอ้ยทางขึ้นบันได ว้าเนี่ย ปาดโธ่ ปวดขาเด้อบานนี่ เอาทางขึ้นนี่ล่ะ โอ้ทางขึ้นโอ้ยโทษโทษนะ บ่ทันถึงครับพี่น้องยังยังยังอีกอยู่เด้อนี่ ถ้าได้ฮอดหม่องอยู่ ต้องขึ้นไปอีกครับขึ้นในฮอดอีก
ท่านใดกระหายน้ำแวะไป
พี่น้ามีเย็น
ทุกคนทุกท่านนะครับ
เอาอยู่
ใหญ่ มาเป็นจำนวน
บ่ทันฮอดเด้อพี่น้องยังยังอยู่
ร้อยบาท
ปาดอันนี้มันเห็นไกลๆเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆแล้วพี่น้องมันบ่น้อยเด้นี่ ใหญ่เลย ปื๊ด นี่ พี่พี่ทางขึ้นพี่ โอ้ยปวดขา <laughs> เพิ่นว่าครับมาฮอดแล้วก็ มาให้มันสุดครับพี่น้องเอาเฮ็ดตามเพิ่นมึงกันนะ มาเพิ่นว่าขึ้น โอ้โธ่ นี่เขาบ่ฮอด สั้นบนสุดแล้วพี่น้อง ฮะ เขาฮอดสั้นบนสุดแล้ว เออ นี่คือ สูงสุดแล้วครับ นี่ แต่ว่าวิวทั้งนี้แห้งสุดยอดเลยบาดนี่ โอ้ยวิว สุดยอดเลย วิวทั้งเทิงนี่แห้งงามครับ
พญามอน จะขึ้นไปอีก
คุณ วิวนี่แห้งสูงดี ป่า ไปแม่ขึ้นไปแม่ไฟขึ้นได้
อธิษฐานมาแม่ไปย่ามาหาไปย่า อ่าเขาหอดก่อน เขาหอดก่อนเพิ่น เอาขึ้นมาได้ยังหอด
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นไปอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น โอ้ยสุดยอดเลย สูงเลย บรรยากาศ ร่ม
คุณบอกฮะมองเขาจอดรถอยู่นี่
คุณมองเขาจอดรถ โอ้ยน้อง เด้อนี่ครับมาหอดมองแล้วครับนี่ ที่สูงสุด ของภูมโนรม อืมนี่ สุดยอดครับผม ลงตรงพี่ก็ได้
ต้องมีรองเท้าอยู่
จะยางว่าออกเลยตัว
มาสนามหาปะ
จะไม่เบียดก็พอได้หยัง โอ้ยวิวนี่แห้งงามครับ สุดยอดเลย ภูมโนรม มุกดาหาร สปปลาว สะพานมิตรภาพไทยลาวสอง
อันใดจะสิไปประเทศลาว
โอ้ยทางลงครับ ทางลงมันจากเร็วแนวอยู่เด้พี่น้อง ทางขึ้นย่ำขึ้นมันจังซ่า มาฮอดมาถึงแล้วเด้อ รอย พระพุทธบาท ภูมโนรม มุกดาหาร ทางขึ้นวัดภูมโนรม นี่ครับ ขึ้นไปสั้นจีดีจีดีขึ้นไปพี่น้องพูนพูน ขึ้นมาปังหันเมียเอเล่ เอาลงมาแล้วครับตอนนี้